มาครับมาครับมาฟังคลิปบ่นเครื่องบินกันดีกว่า วันนี้เรามาอยู่กับ เอฟ หก เอฟ ห้า เอ็น กันครับ แน่นอนว่าไม่ใช่คลิปรีวิว เพราะมันคือคลิปบ่นเหมือน Starfighter ของญี่ปุ่นกับ Arc w a r กันแหละครับ หลาย ๆ อย่างที่อัปเดตมาใน Warthunder ที่ข้ามๆไปแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปอะอย่างเช่นแบบว่าไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ เอฟ สิบสี่ ของอิหร่าน หรือว่ารายชื่อของยานพาหนะใน patch หน้าที่หลุดออกมาที่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือ fake ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมา แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้ครับ ถ้าให้พูดชื่อเครื่องบินที่คุณคิดว่ามันดี แต่จริง ๆ แล้วแม่งโคตรกากในสายวิจัยของอเมริกาคุณนึกถึงลำไหนครับสำหรับผมแล้วก็คือ เอฟ หก เอฟ ห้า เอ็น เนี่ยแหละ มันคือเครื่องบิน Naval Fighter ครับ ใน rank ที่ สาม Battle Rating สี่จุดสาม อย่างแรกเลยครับ ระหว่างไอ Hellcat ห้า เอ็น กับ เอฟ ห้า ธรรมดามันต่างกันยังไง อย่างแรกนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือเรื่องของอาวุธ ในตัว ห้า เอ็น ครับ จะมีการเปลี่ยนปืน ห้าสิบ cal สองกระบอกเป็นปืน ยี่สิบมิลลิเมตร เอ เอ็น เอ็ม สอง ให้กระสุนมาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ นัดครับ โดยเมื่อรวมกับปืน ห้าสิบ cal อีก สี่ กระบอกที่เหลืออยู่ก็จะเป็น สองพันหกสิบ นัดครับ ถ้าเทียบกับตัว เอฟ ห้า ธรรมดาแล้วคุณมีกระสุนน้อยกว่าครับ แต่ก็นั่นแหละ มันก็แลกมาด้วยที่ว่ามันเป็นปืน ยี่สิบมิลลิเมตรแล้วถือว่าเป็นปืนที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากเลยครับ แล้วเรื่องประสิทธิภาพการบินล่ะ มันต่างอะไรจากตัวธรรมดาบ้าง คำตอบครับ ไม่ต่างครับ แล้วห่วยกว่าเดิมด้วย เพราะว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่แต่เดี๋ยวไว้พูดถึงมันอยู่ตรงปีกขวานั่นแหละคุณก็ลองคิดสภาพสิครับว่า flight model ของเครื่องบิน สามจุดสาม มาอยู่ในเครื่องบิน สี่จุดสาม อ่ะ คุณเพิ่มมาต้อง บี อาร์ หนึ่งเลยนะ และนี่ก็ยังจะไปพ่วงกับ loadout ของมันอีก ตัว เอฟ ห้า เอ็น แม่ง loadout ดีกว่า มีตัวเลือกเยอะกว่า แล้วสามารถบรรทุกไปได้มากกว่าด้วย นี่นะหรือการเพิ่ม บี อาร์ มาหนึ่ง บี อาร์ เต็มๆอ่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะฝอยข้อเสียของมันจนหมดเปลือก เรามาพูดถึงกิมมิคที่น่าสนใจของเครื่องบินลำนี้กันก่อนดีกว่าครับ โดยเรดาร์เซตที่มันได้นะครับคือ เอ เอ็น เอ พี เอส หก โดยนี่ก็น่าจะถือว่าเป็นเครื่องบินที่มี Radar Targeting ใน บี อาร์ ที่ต่ำที่สุดแล้วครับ โดยเรดาร์ของมันนะครับก็จะมีโหมด Search แล้วก็ เอ ซี เอ็ม โหมด แล้วก็มี ไอ เอฟ เอฟ ด้วยเฮียเครื่อง World War ทู อ่ะมี ไอ เอฟ เอฟ อะคุณ เอฟ ห้า มึงดูเอาไว้นะไอสัตว์ โดยมันใช้คลื่นความถี่ในย่าน I band ครับ มีระยะในการตรวจจับอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตรครับ แต่เชื่อผมเถอะ มันสามารถตรวจจับได้ไกลกว่านั้นเยอะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ และการจะล็อกเป้าหมายครับ คุณก็ต้องใช้ เอ ซี เอ็ม โหมดเท่านั้นครับ และระยะการล็อกเป้าก็ถือว่าสั้นมากๆครับ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเอง คือ หนึ่ง กิโลเมตรนี่ตาเปล่าก็มองเห็นแล้ว แต่ว่าการล็อกเป้าหมายในลักษณะนี้มันเอาไว้สำหรับวัดระยะการยิงเท่านั้นครับ แต่ว่าไม่ใช่ใน เอ อาร์ บี เกมนี้แน่นอนครับ เพราะว่าระยะแม่งบอกอยู่แล้ว น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เล่น Simulator มากกว่าครับ โอเค เรามาดูกันว่าไกจินเขาโมเดลเรดาร์ตัวนี้ในเกมนี้ยังไงกันดีกว่าครับ โดยอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือ scan pattern ของมันครับ โดยในเรดาร์ยุคใหม่ๆนะครับ scan pattern ก็จะเป็นซ้ายขวาขึ้นซ้ายขวาขึ้น หรือไม่ก็ลง แล้วก็วนไปประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ารูปแบบในการสแกนของเรดาร์เซตนี้ครับคือ spiral scan ถ้าแปลตรงตัวก็คือการสแกนแบบวนใช่ไหมครับ ลองดูในรูปนี้ดูครับ คุณพอจะดูรู้เรื่องใช่ไหม หวังว่านะ ก็ทำไงได้ครับ เทคโนโลยียุค หนึ่งเก้าสี่สามน่ะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็สแกนใน rate ที่เร็วมากๆเลยครับ โดยในชีวิตจริงครับ คุณสามารถตั้งค่าความเร็วในการสแกนได้ โดยมันจะมีโหมด ห้าร้อย หนึ่งพัน และ สองพัน วงต่อนาที วงนะครับ ไม่ใช่รอบนะ และมอนิเตอร์ในการแสดงเป้าหมายในเกมนี้จริง ๆ มันไม่ตรงนะครับ โดยจอแสดงผลแบบนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ มันคือ B scope ครับ โดยถ้าให้พูดเข้าใจง่ายมันคือการมองแบบ top down view อะครับ ซึ่งผมว่าถ้าคุณเล่น Warthunder มานานก็น่าจะคุ้นเคยกับวิวแบบนี้อยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงนะครับเรดาร์เซตนี้มันใช้มุมมองแบบ C scope หรือในอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Bullseye เอาให้เข้าใจง่ายๆ มันคือมุมมองแบบ first person นะครับ ในมุมนี้นะครับมันก็คือคุณกำลังมองในสิ่งที่เรดาร์มันหันไปมองอยู่แหละครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็จะมีระบบค้นหาเป้าหมายด้วยความร้อนอย่าง ไอ อาร์ เอส ที ที่คุณสามารถพบได้ใน เอฟ แปด อี หรือว่าเครื่องบินของโซเวียตยุคใหม่ๆนะครับ นั่นแหละไอ้พวกนั้นอ่ะมันใช้ C scope กันครับ แต่ถึงผมจะโชว์รูปที่ไกจินเขาใส่ไว้ในวิกิแต่จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้ในเกมนะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายมากเลย เพราะว่าดูเหมือนว่าไกจินจะไม่สนใจเครื่องบินลำนี้อีกต่อไปแล้ว เรามาพูดถึงประสบการณ์การใช้เครื่องบินนี้ใน แอร์ อาร์ บี กันดีกว่าครับ เกริ่นนำเอาง่ายๆเลยครับ ก็คือมันโคตรเหี้ยเลย แค่เริ่มเกมมาคุณก็รู้แล้วครับว่านี่คือประสิทธิภาพของเครื่องบินใน สามจุดสาม แค่เริ่มเกมมาคุณก็รู้แล้วอะว่าคุณช้ากว่าคนอื่น ความเร็วสูงสุดนะครับในเพดานการบินปกติผมให้เต็มที่เลย สี่ร้อย กว่าๆเท่านั้นเอง แต่ว่าใน stat card มันเขียน หกร้อย กว่านะพี่ ไม่ครับ มันคือความเร็วณความสูง ห้าพันเจ็ดร้อย คิดจริงๆแหละว่าถ้าไม่ดิ่งหัวลงคุณจะได้ความเร็วอย่างนั้นนะและถึงแม้ว่าคุณจะรักษาความเร็วได้ระดับนั้นนะครับ ถ้าหากคุณจำเป็นที่จะต้องเริ่มเลี้ยวสู้กับคนอื่น แค่เลี้ยวครั้งเดียวเท่านั้นครับ ความเร็วคุณหายวบไปเหลือ สามร้อยไปในพริบตาเลย แล้วก็อย่าหวังนะครับว่าจะกู้คืนความเร็วมาได้ง่ายขนาดนั้น คือคุณดูอัตราการเร่งดิ ผมว่าถ้าประสิทธิภาพการ dogfight มันจะแย่ขนาดนี้นะ แม้แต่เครื่องบิน research ผมว่าก็ยังชนะได้อะคือไม่ต้องไปเจอพวกเครื่องบิน สี่จุดศูนย์ หรือว่า สี่จุดสาม เลย แม่งมีแต่ปีศาจทั้งนั้น ฉะนั้นครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ข้ามข้ามเครื่องบินลำนี้ไปดีกว่าครับ ก็เอาไว้ประมาณนั้นก่อนครับสำหรับไอแมวตลกตัวนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ